สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ อาคารนี้ชื่ออาคารดร.สาโรชนะฮะ เราอยู่ชั้นที่ชั้น สิบห้า และ สิบหก นะฮะ คณะบริหารธุรกิจครับ เชิญด้านในเลย อ่าลองดู วันนี้เรามาติดฟิล์มที่คณะบริหารธุรกิจชั้น สิบห้า ชั้น สิบหก นะครับ ห้องรับประทานอาหารนะฮะ เหมือนห้องพักของอาจารย์และเจ้าหน้าที่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็น Wax นะครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นซีรีส์พิเศษครับ เป็นตัว Executive Series อี พี ด้วยนะฮะ ก็คือเป็นตัวที่เงาและหนาเป็นพิเศษ ตัวนี้กัน ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัดแสงสีฟ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ กันความร้อนจาก ไอ อาร์ เนี่ยได้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไปดูห้องต่อไปกันเลยครับ
อ่ะ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นห้องของอาจารย์นะครับ ก็เริ่มมีคนของเข้ามาแล้ว
เป็นการ renovate ใหม่นะคะทุกห้องเพื่อทำให้เป็นอ่าห้องพักอาจารย์ด้วยแล้วก็ห้องรับรองหลายๆอย่างเนาะก็มีห้องประชุมมีอะไรอย่างนี้
ใช่ อ่าเป็นห้องประชุมเป็นห้องเจ้าหน้าที่นะครับ ในห้องอาจารย์หลายๆท่าน
อ่า
ป้ายังไม่ได้เข้าเลย
อืม
เนี่ยครับ
ก็คือเราก็คือติดฟิล์มในบริเวณอาคารที่โดนแสง
ทางฝั่งนี้ที่เห็นอยู่นี่คือทางทิศเหนือนะครับ
จริงๆตอนนี้มันก็ค่อนข้างจะเริ่มเย็นแล้วนิดนึงนะก็เลยแดดอาจจะ
ใช่นี่ก็ ห้าโมงกว่าละ
แดดอาจจะไม่ได้แบบว่าอ่า
ไม่ได้จัดมาก แต่ว่าข้อดีคือสังเกตว่าฟิล์ม
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริง แต่ว่าแม้จะเป็นช่วงเย็นๆ เกือบจะหกโมงแล้วอ่ะ แต่มองออกไปยังเห็นวิวข้างนอกชัดเจนเคลียร์มาก
อืม อืม
นี่คือข้อดีของฟิล์มนาโน
จริงๆอันนี้ก็คือมันจะฟิล์มมันจะดูในกล้องเนี่ยมันจะดูออกฟ้าๆนิดนึงเนาะ
ใช่
มันเป็นเพราะอะไรคะอันนี้
อันนี้เป็นเพราะฟิล์มตัวนี้มีคุณสมบัติในการตัดแสงสีฟ้าได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเวลาแสงสีฟ้าตกกระทบบนฟิล์มแล้วจะทะลุผ่านเข้ามาเนี่ยมันจะถูกกรองไว้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ งั้นเวลาเรามองไปวิวที่เราเห็นอาจจะดูอมฟ้าๆนิดหน่อย ซึ่งเป็นข้อดีก็คือทำให้เรามองออกไปแล้วแสงมันจะนวลลงนิดนึง ทำให้เรามองแล้วไม่จ้าตา
ซึ่งจริงๆอ่ะ ตาเราที่เรามองไม่ใช่ภาพสีเดียวกับในกล้องเนาะมันจะออกอมเขียวอมเทาหน่อย
ใช่
อ่าแล้วก็จากแสงที่มันมองจริงๆสว่างกว่าในกล้องนิดนึงนะคะอันนี้ต้องแจ้งก่อนว่า อ่าการถ่ายภาพของเราอาจจะทำให้มันสีคลาดเคลื่อนนิดนึงแต่ว่าถ้าเทียบกับกระจกเปล่าอยู่แล้วยังไงการมีฟิล์มกับไม่มีฟิล์มเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเลยนะ
นี่ครับ อันนี้เป็นห้องของอาจารย์คณบดีนะฮะ ห้องนี้ก็จะกว้างหน่อย
อืมห้องนี้กระจกก็จะเยอะ
วิวก็จะดีนะ ใช่ กระจกเยอะมาก
ซึ่งจริงๆทุกห้องอะมีม่านอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ เนี่ยจะเป็นม่านม้วนที่เป็นม่านกัน ยู วี อยู่แล้ว แต่ว่าไม่พอ
อืม
มันยังมีความร้อนที่เข้ามาได้ค่อนข้างเยอะอยู่
อืม ก็เลย
ทำให้เปิดแอร์แล้วเย็นไม่ทั่วทั้งชั้นฮะ
ปัญหาของลูกค้าคือในเรื่องของอ่าความร้อนที่เข้ามา
ใช่ความร้อนที่เข้ามา
แล้วก็เวลาใช้งานจริงๆแล้วรู้สึกว่าร้อนมากกว่าปกติรู้สึกเหมือนโดนแดดเผาเนาะอันนี้คือที่เราได้รับปัญหาจากลูกค้ามา
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
เป็นลักษณะนี้ก็เลยลูกค้าก็เลยเหมือนถามเราว่าอ่ามีอะไรที่มันจะสามารถตอบโจทย์ได้ไหมแล้วก็อยากให้ได้ตัวที่ดีที่สุด เนาะ อันนี้ก็ถือว่าเราก็จัดสเปคที่สูงที่สุดมาให้เลยนะคะ
ใช่ อืม
แต่ก็ยังไม่เสียทัศนียภาพเพราะว่าจริงๆวิวของตรงเนี้ยเราอยู่ในตรงใจกลางเมืองก็คืออโศก ตึกมันก็จะรอบเลย แล้วยิ่งอยู่ชั้นสูงๆเนี่ยบรรยากาศและวิวมันก็จะดีมากๆ ฉะนั้นมันก็เลยทำให้เราเห็นพวกภาพหรืออะไรเงี้ย ถ้าเราติดม่านปิดไปอ่ะ มันจะเสียในเรื่องของวิวแล้วก็ทัศนวิสัยตรงนี้
ทึบเลย ใช่ แล้วห้องจะดูแคบลง
อืม ก็อันนี้ก็เลยจะเป็นข้อดีของฟิล์มนะคะ อืม โอเคค่ะ
ใช่ ซึ่งก็จะคนละส่วนกับม่านเนาะ
อืม
อย่างที่เราทราบกันก็คือม่านจะเน้นเรื่องความเป็นส่วนตัวครับ
อืม
อ่าแต่ในส่วนของฟิล์มเนี่ยจะเน้นเรื่องการลดความร้อน สองห้องนี้มีเว้นนะครับ เพราะเป็นห้องเก็บของกับห้องถ่ายเอกสาร
อ่ะ จริงๆห้องนี้เป็นห้องที่
ไม่ได้ติดฟิล์ม
ไม่ได้ติดฟิล์ม อันนี้คือนี่ค่ะ คือเวลาเดียวกันเลย
นี่คือแสงปกติ
นี่คือเวลาเดียวกันเลยนะ อ่ะ อันนี้จะให้ดูก่อนว่าแสงที่เราออกมาเนี่ยคือประมาณนี้
อ่าตอนนี้พี่ช่างกำลังทำงานอยู่เลย เดี๋ยว
อืม
เราเปิดบานข้างๆถัดไปแล้วกันเนาะ
บานนี้เลยที่แดดมันก็จะเข้ามา
อ่ามุมเดียวกันเลย
อ่ะ นี่
คือก่อนติดฟิล์มอาจารย์จะไม่สามารถเปิดห้องแบบนี้ได้เลย คือเปิดไม่ได้เลยเพราะร้อนมากเผาเลย
อืม อย่างดูอันตอนนี้ก็มาจังหวะพอดีที่ช่างกำลังติดฟิล์ม ตรงนี้ข้อดีก็คือจะได้ดูว่าการที่เราติดตั้งเนี่ย เราก็จะใช้วิธีการในการทำความสะอาดกระจกอยู่ประมาณ สองสาม รอบได้ ก่อนที่จะขึ้นฟิล์มเพื่อป้องกันฝุ่นทำลายความ อ่า พวกสิ่งสกปรกต่างๆก่อนนะคะ แล้วก็นี่ก็คือขึ้นฟิล์ม เดี๋ยวดูถ่ายมุมนี้ดีกว่า เพราะว่ามุมนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่านี่คือแสงแดด โอ้แสบตามาก กับฝั่งนี้คือที่เราติดฟิล์มไปแล้ว ฝั่งนี้ยังไม่ติด
อันนี้เป็นห้องประชุมฮะ ก็ห้องนี้หันทางทิศใต้ ทิศใต้มีข้อเสียอย่างหนึ่งครับ
อืม
คือเป็นทิศที่รับแดดได้ทั้งวัน
อืม
เช้าตะวันออก ตะวันตกก็ยังเข้าแดด แดดก็ยังเข้าที่ห้องนี้อยู่ เพราะฉะนั้นห้องนี้เลยเป็นห้องที่ค่อนข้างจะร้อนมากในทิศทางนี้นะครับ ทิศใต้ ก็ลองมาดูครับ อย่างตรงนี้ครับ ห้องประชุมเนี่ยจะมีสามแถว เชื่อได้ว่าคนที่นั่งแถวนี้ร้อนหลังไหม้แน่นอน เพราะว่าตรงนี้คือรับแดดเต็มๆนะฮะ นะครับ
คือติดกระจกเลยว่างั้นเถอะ
ติดกระจกเลย แล้วก็แดดเนี่ย นี่แดดบ่ายนะ ตกกระทบมาแล้วเลยครึ่งโต๊ะอ่ะ เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าใช้โน้ตบุ๊กด้วยก็มีปัญหาแน่นอนว่าแสงเข้าหน้าจอก็ทำงานยากอีก อ่า แล้วก็คนที่นั่งตรงนี้ก็นั่งได้ไม่นานนะ เชื่อได้ว่าไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ย น่าจะมีหลังไหม้กันบ้าง อ่า
ตรงนี้เป็นกระจกที่ยังไม่ได้ติดถูกต้องไหมคะ
ใช่ นี่คือห้องที่ยังไม่ได้ติดฟิล์มครับ ก็อันนี้อยู่ที่ชั้นสิบห้าเนาะ ห้องนี้จะเป็นห้องหัวมุมที่อยู่ทางทิศใต้นะครับ ก็เป็นห้องที่รับแดดเยอะเช่นกัน
อันนี้หนูอยากรบกวนเฮียเอาหน้าเข้าหาแดดให้หนูนิดนึงว่าพิสูจน์เลยว่าแบบเรามองกับพระอาทิตย์โดยตรงได้ไหมอ่ะ
ได้เลยครับ ไม่จ้า สามารถมองแดดได้โดยตรง
คือไม่แสบตาถูกต้องไหม
ใช่
แล้วตัวนี้ผ่านมากี่วันคะ
ตรงนี้ราวๆประมาณ สามถึงสี่ วันละ
อืม
ก็เริ่มเซ็ตตัวเกือบหมดละจะเหลือคราบน้ำเล็กๆน้อยๆฮะที่ต้องใช้เวลาในการเซ็ตตัวปกติ
อืม
ฟิล์มสำหรับอาคารเนี่ยมันใช้เวลาเซ็ตตัวราวๆประมาณอย่างน้อยๆต้องมีประมาณสักสองถึงสี่สัปดาห์ขึ้นไปนะถามว่าทำไม เพราะว่ามันไม่เหมือนรถรถเนี่ยบางทีแบบเจ็ดวันสิบวันเซ็ตตัวละ เหตุผลคือรถอะเราสามารถโดนแดดได้ทั้งวันแต่อาคารอะเราจะโดนแดดแค่บางช่วงเวลา
อืม
แต่ว่าฝั่งนี้อาจจะแห้งเร็วกว่าหน่อยเพราะว่าฝั่งทิศใต้เนี่ยโดนแดดเกือบทั้งวันเหมือนกันแต่ถ้าฝั่งทิศเหนือเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานขึ้น
อืม อืม
อาจจะเห็นคราบน้ำเห็นคลื่นที่แบบเป็นน้ำยาค้างอยู่ในกระจกเยอะหน่อย
อืม
นะฮะ
พวกนี้มันจะหายไปเองไหมคะคำถามที่เรามักจะเจอบ่อยเลย
หายไปเองครับจริงๆมันเป็นคราบน้ำยาที่ค้างอยู่ในกระจกนะฮะพวกนี้จริงๆเดี๋ยวพอฟิล์มมันเซ็ตตัวไปปุ๊บเนี่ยคราบน้ำที่อยู่ในกระจกเนี่ยก็จะหายออกไป แต่สิ่งที่จะไม่หายคืออารมณ์นี้พวกตำหนิกระจก อ่าพวกนี้คือเป็นสะเก็ดเหล็กออกไม่แน่ใจกล้องไทยเห็นหรือเปล่า
อืม
จะเป็นเม็ดๆขึ้นมาเดี๋ยวมันจะมีห้องที่เด่นกว่านี้ละเดี๋ยวชี้ให้ดู
อืม
ซึ่งอันนี้แก้อะไรไม่ได้เนาะมันเกิดจากตอนที่เขาก่อสร้างแล้วอาจจะวาง
อืม
กระจกอะไว้ใกล้กับเครื่องออกเหล็กทำให้เหมือนกับโดนสะเก็ดเหล็กมาติดอยู่ที่กระจกมีข้อเสียคือทำให้ มีเหล็กฝังอยู่ในเนื้อกระจกครับ
อืม
อ่า
ต่อให้เราติดฟิล์มไปก็ไม่ได้ช่วยพรางมันเนาะ
ใช่มันจะเด่นขึ้นด้วยซ้ำก็จะเห็นชัดขึ้นนิดนึงเพราะว่าเหมือนกับมีอะไรไป cover ไปเคลือบมัน วันนี้ได้ให้ได้รับอนุญาตจากท่านคณบดีนะครับก็สามารถถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเนี่ยอ่ะ ทางร้านของเราก็มีบริการรับติดฟิล์มอาคารหลายๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็นราชการเอกชนนะครับสำนักงานตึกบ้านคนทั่วไปเรารับหมดนะฮะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้บ้านครับที่รู้สึกว่าร้อนอ่า อยากได้ความเป็นส่วนตัวนะครับ อยากจะอ่า protect เฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านไม่ให้แบบโดนแดดเลียสีซีดเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆตรงนี้อยู่ในเงื่อนไขหมดเลยแล้วก็อยากเช่นจะจะประหยัดลดค่าไฟตรงนี้ก็สามารถช่วยได้เช่นกัน นะครับบางคนบอกเอ้ยบ้านพี่ติดม่านแล้วลองดูฟิล์มเป็นทางเลือกก็ได้นะครับเพราะจริงๆแล้วคุณสมบัติคนละแบบกันเลยการใช้งานก็คนละอย่างกันนะฮะฟิล์มจะเน้นความการลดความร้อนทัศนวิสัยครับการมองผ่านทำให้วิวในห้องดูดีขึ้น เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับก็ จริงๆฟิล์มรถเราก็ยังทำอยู่นะ ถึงแม้ว่าเราจะโชว์ฟิล์มอาคารเยอะแยะขนาดนี้แต่ก็เป็นหนึ่งใน part ของผลิตภัณฑ์และบริการของทางร้านครับที่เราให้บริการอยู่ฝากไว้ด้วยนะครับกับร้าน Hi-Fi Hitech ของเรานะครับก็จริงๆแล้วเราทำทั้งที่เพื่อนๆเห็นไปเมื่อกี้ก็ฟิล์มอาคารนะครับแล้วก็จริงๆตัวร้านเราก็มีทำพวกอุปกรณ์ติดรถนะครับประดับยนต์เครื่องเสียงจอ Android กล้องบันทึกติดรถยนต์ อ่า จี พี เอส tracking นะครับระบบติดตามไม่ว่าจะเป็นทั้งงานอของเอกชนของบุคคลธรรมดาแล้วก็แม้จะเป็นงาน fleet หรืองานของรถโรงงานบริษัทต่างๆนะครับเราก็รับได้ทั้งหมดเลย นะครับ